Pasha Music.
ตะลิงปิงค่ะ ตะลิงปิงที่โรงเรียน นี่ค่ะ น่าทานมากเลย นี่รุ่นที่สองแล้วนะคะทุกคน รุ่นแรกนักเรียนทานกันหมดแล้วค่ะ โน่นไปจนถึงข้างบน นี่ค่ะ ใครมากินตะลิงปิงแล้วตั้งพริกเกลือไว้ตรงโน้น สวัสดีค่ะทุกคน อีเดงนะคะ อีจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนก็คุณครูยังมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ แต่นักเรียนนี่ค่ะ มารับใบเกรดกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ตะกี้นักเรียนวิ่งเงานี่ค่ะ ทุกคนพัสดุมาให้อีกนะคะ อีสั่งอันนี้มาค่ะทุกคนข้าวบุงานะคะ สั่งมาจากจังหวัดตากนะคะ ทุกคนอีก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะอีเคยไปทานตอนที่ว่าอีไปปายนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ได้ทานมากแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าข้าวบุงาที่เราสั่งมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ไปเอาอาหารเที่ยงมาแล้วนะคะ ได้อาหารเที่ยงแล้วก็ ยังเหลืออีกสองวันนะคะ ทุกคนก็ที่ว่า แม่ครัวจะมาทำกับข้าวให้เรานะคะพอหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็ต้องซื้ออาหารมาทานเองแล้ว จนกว่าจะปิดเทอมนะคะ อ้วนมากช่วงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวไขประตูเข้าห้องแป๊บนึง อาหารก็ มาถึงแล้ว ค่ะวันนี้ก็ อันนี้กล่องอันนี้เครื่องปรุงค่ะ ใส่เครื่องปรุงมา อันนี้จะเป็นราดหน้านะคะ แล้วก็จะมีผงมาม่านิดนึงค่ะ ที่แม่ครัวแกะๆตั้งเอาไว้เย้เป็นคนชอบเอาผงมาม่านะคะ ไปใส่ในต้มจืดที่ว่ามันอร่อยดี ก็เลยขอแม่ครัวมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูเราอะไรวันนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะทุกคนก็ เดี๋ยวตอนแรกอิดว่าจะเปิดพัสดุที่เป็นข้าวบุงาใช่ไหมคะ เมื่อกี้พาทุกคนไปทัวร์โรงเรียนมา เพราะว่าแม่ครัวตามว่าให้เอาไปเอาข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราก่อนหนักบ้างเลยนะ ประมาณหนึ่งกิโลได้อะค่ะ ทุกคนโดยประมาณนะคะ ก็ เดี๋ยวอีขอทานข้าวก่อนนะคะทุกคนทานข้าวก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดนะคะก็วันนี้ทานข้าวก็จะมีราดหน้านี่ค่ะทุกคนราดหน้าก็จะมีสองเส้นนะคะก็คือจะมีเส้นใหญ่แล้วก็เป็นเส้นมาม่าที่เป็นเส้นหมี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วก็กระปุกนี้ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องปรุง น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มอะไรเงี้ยค่ะอยู่ในนี้หมดแล้ว ค่ะที่ผสมมาหมดแล้วเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะทุกคนทุกคนทานข้าวหรือยังคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมง ก็ถึงเวลารอบรอบพักพอดี นี่ค่ะ อืม อร่อยอะ โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะคะว่าข้าวบูงาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนค่ะ อุบิเหตุค่ะทุกคนระหว่างที่ทานข้าวอยู่นั้นนะคะท่อประปาหมู่บ้านนะคะสำหรับบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนะคะของเขาหลุดนะคะไม่แตกนะคะเหมือนจะหลุดออกจากขั้วนะคะทุกคนอีก็เลยต้องหยุดทานข้าวและรีบวิ่งไปตามพี่นักการมาให้ดูแลให้เขาด่วนเลยนะคะไม่อย่างนั้นนะคะน้ำก็จะท่วมบริเวณหน้าห้องอีทนะคะซึ่งตอนนี้อีทก็เลื่อนรถออกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือท่อประปาตรงนี้คือเขาหลวมมากเลยนะคะแล้วก็อีทบอกให้เขาว่าเรียกช่างเข้ามาดูด่วนเลยเลยค่ะไม่อย่างนั้นนะถ้าเกิดว่ากลางคืนหรือพี่เขาไม่อยู่ขึ้นมานะคะ
ท่อประปาแตก ท่อประปาแตกค่ะ กำลังนั่งทานข้าวอยู่ค่ะทุกคนยังทำไม่เสร็จเลย นี่ อุบิเหตุค่ะ ท่อประปาแตก
อาจจะมีการรั่วไหลอีกก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เรียกช่างเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พี่นักการของเรานะคะทุกคน
พี่นักการกำลังไปปิดอ่าวาล์วน้ำอยู่นะคะทุกคน
ก็ช่วยดูแลกันตรงนี้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการชั่วคราวค่ะ
ตายละ อีเลื่อนรถออกแล้ว
จนกว่าช่างประปาของหมู่บ้านจะเข้ามาค่ะ
โอ้ยชุ่มฉ่ำเลย เดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน โอ้ยลมมันตีมาทางอีฟทุกคน
ค่ะทุกคนก็จัดการเรื่องอ่า อะไรนะคะท่อประปาแตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา เราจะมาดูกันว่าข้าวบุงาที่เราได้รับมาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดข่าวไว้ดูด้วยนะคะทุกคนอาจจะมีเสียงแทรกมานิดนึง ลืมปิด แต่แต่ นี่ค่ะทุกคนข้าวบุงานะคะ ข้าวบุงา จากจังหวัดตากนะคะมาจากอำเภอ แม่สอดค่ะทุกคนนี่ค่ะ แม่สอดจังหวัดตากนะคะนี่ข้าวบุงา เดี๋ยวตอนเย็นอีจะทำให้ทุกคนดูว่าจะทำเมนูอะไรบ้างแต่อีดอะคือคงจะไม่ได้ไปจี่นะทุกคนเพราะอีไม่มีเตาถ่านนะคะอีคงจะเอาไป ไปกริลกับกระทะเทฟลอนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนว่า จะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วเขาก็น่ารักมากเลยนะทุกคน นี่ค่ะเพราะว่าเขามี น่าจะเป็นน้ำตาลอ้อยอะค่ะมาให้ด้วยสองห่อ โอเค เดี๋ยวอีทำงานอีกแป๊บนึงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราไปดูกันว่าข้าวบุงาเป็นยังไงนะทุกคนโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นจ้า แถมน้ำตาลมาด้วยข้าวบุงาแบบข้าวธรรมดา และมีงาด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะสั่งมาจากทีทีนะคะ น้ำหนักครึ่งกิโลเลยค่ะน่าจะสองอย่างนี้น่าจะหนึ่งกิโลจ้า ทุกคนตอนนี้ก็ออกมาจากโรงเรียนแล้วนะคะเสร็จงานแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จภารกิจนะคะเพราะจะต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขตค่ะเพื่อที่จะไปส่งเอกสารข้อสอบ เอ็น ที ของนักเรียนก่อนนะคะทุกคน เดินทางอยู่ค่ะ ถึงสำนักงานเขตแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอีทขอเอาเอกสารไปส่งตรงโน้นนะคะกลุ่มนิเทศก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมีส่งเอกสารที่กลุ่มอำนวยการด้วยค่ะ เดี๋ยวส่งเอกสารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำข้าวบุงากันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่เนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะอีกก็เอามาแกะมาแล้วค่ะแต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่ามันเยอะค่ะทุกคนคือถุงหนึ่ง คือถุงหนึ่งมีประมาณสี่ชิ้นกับห้าชิ้นน่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบดั้งเดิมอะค่ะทุกคนก็จะเขาจะใส่มาห้าชิ้นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเป็นบุงานะคะเขาจะใส่มาสี่ชิ้น คราวนี้ อีได้อยู่คนเดียว อุ้ย ขวดยังไม่ได้เก็บคืออีได้อยู่คนเดียวค่ะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าอีแกะออกมาเยอะใช่ไหมอีก็จะกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีก็กะว่าอีจะแกะออกมา แค่รสชาติเดียวอะนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อใช้เสร็จแล้วใช่ไหมอีก็ต้องรีบเอาเข้าอ่าช่องฟรีซเลยค่ะที่ใช้ไม่หมดอีคาดว่าสองชิ้นก็น่าจะหมดคราวนี้อีกะว่าจะลองชิมแค่อ่ารสชาติเดียวอะค่ะทุกคนเรามาสุ่มกันนะว่าจะเป็นตัวไหนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวอีจะทำสองแบบก็คือหนึ่งจะจี่กับ อ่าจี่กับกับเตา เขาเรียกอะไรอ่ะกระทะเทฟลอนนะคะทุกคนแล้วก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวอีจะเอาไปอบในฝาอบ อบตู้อบฝาบนนะคะพูดตะกุกตะกักเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอีจะสุ่มได้อันไหน อันนี้มันเยอะ อันนี้มันน้อยแต่นี่อีคิดว่าน่าจะเป็นงาอ่างาขี้ม่อนโอเคอีจะเอาแบบงาขี้ม่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอีจะใช้แค่สองชิ้นเท่านั้นนะ ค่ะก็จะทุลักทุเลกับครัวเขาเรียกอะไรอ่ะครัว มินิครัวจำเป็นของอีทนิดหนึ่งนะคะทุกคนนี่ค่ะแกะออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่มีงาขี้ม่อนอยู่ด้านในเต็มเลยด้วยจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทสแบบงาขี้ม่อนนะคะทุกคนก็สองชิ้นเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปจี่ไฟแล้วก็ไปอบกันค่ะ หอมมากเลยตอนนี้หอมใบไม้แล้วก็ หอม งานะคะ เป็นอะไรแล้วเนี่ยช่วงบ่าย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอีกก็ เอาใส่ในกระทะเทฟลอนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ลำดับแรกจี่ไฟก่อนนะคะเดี๋ยวอีจะหาฝาปิดค่ะ อันนี้ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ยินเสียงนิดนึงพอดีฝาเปียกน้ำนิดนึงนะคะทุกคน ไปค่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวไปดูเรา ใช้ไฟอบกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนอีใช้ไฟที่อ่าสองร้อยองศานะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลายี่สิบนาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แบบไหนมันจะน่ากินหม้อจะแบบนี่นิดนึงนะทุกคนนานๆใช้ทีค่ะ นี่ค่ะอืม เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ครัวเล็กๆค่ะก็จะอืมฝา เหงื่อออกเลยทุกคน ต้องรอให้น้ำมันแห้งก่อน โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะว่าเป็นยังไง เอาตรงนะทุกคนมันเป็นข้าวเหนียวอะค่ะอีกลัวมันจะไหม้อีลด อีลดเหลือร้อยห้าสิบองศาดีกว่า อีกลัวมันไหม้ โอ้ยลุ้นกันค่ะ ไม่เคยทำกินเอง ผ่านมาสักห้านาทีนะคะทุกคนอีกก็พลิกแล้วนะคะ อีกก็พลิกอีไม่รู้ว่ามันนอกออกหรือเปล่าแต่อีกลัวมันไหม้อะค่ะอีก็เลยใส่ไปทางนี้ด้วยแล้วมันอบความร้อนอ้าว โอ้ยลุ้นค่ะ ทั้งแบบอบและแบบปิ้งเขาเรียกอะไรนะคะกริลกับกระทะค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนเสร็จเลยนะคะ ทุกคนคะแบบอบมันพองขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยอีเห็นมันพองตัวขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่มันพองตัวขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ อุ้ยมันอืดขึ้นมาแล้วค่ะมันพองขึ้นมาแล้ว นี่ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะ จะแตกไหมนะ โอ้พองอืดมากเลยค่ะทุกคน ไม่น่าจะถึงยี่สิบนาทีละ ที่ไม่ได้เช็ดหม้อนี้นานมากแล้วนะทุกคนเพราะไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวต้องล้างเป็นการใหญ่สักทีละปิดเทอมนี้ คนค่ะ พองขึ้นมาแล้วเหมือนกันค่ะ โอ้ยน่าทานมาก นี่ลองเอาส้อมกดดูนะทุกคน คิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะ จีบแป๊บเดียวเอง อืม ก็เป็นครัวเล็กๆนะทุกคนอย่าอะไรกับเครื่องใช้ในครัวอีทนะคะเพราะเป็นครัวจำเป็นอีทมาทำงานนะคะ ไม่ได้ครัวที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ครัวสำเร็จรูปแล้วก็ไม่ได้แม่บ้านเต็มตัวด้วยนะคะมือสมัครเล่นค่ะของใช้ก็มาหลายปีดีดักแล้วก็เก่าไปตามสภาพการใช้งานค่ะนี่ค่ะ อืม น่าทานมากค่ะทุกคน บวมแข่งกันเลยอีว่าทานได้แล้วล่ะไป ไปเตรียมตัวทานกันค่ะ ทุกคนค่ะมีอะไรจะให้ดูอีเผลอแป๊บเดียวนี่ มันพองขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะโอ้ย ตลกมากเลย นี่ค่ะ มันพองขึ้นมาอย่างนี้เลยมันน่าจะกรอบมากเลยอ่ะไม่รู้มันจะแข็งหรือเปล่า ไปค่ะไปค่ะไปหาทานกันเลย สำหรับที่จีกับกระทะเทฟลอนก็นี่ค่ะ โอเคอีว่าอันนี้กำลังน่าน่าทานน่าจะเหนียวแหละอ่ะโน้นน่าจะแข็งแล้วล่ะ ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วนี่อุปกรณ์ในการทานค่ะทุกคนอีกก็จะมีนมนมข้นหวานนะคะ นี่ทุกคนเห็นผักสวนครัวอีกไหม โอเคอีกก็จะมีนมข้นหวานนะคะแล้วก็น้ำผึ้งค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปปิด ประตูห้องน้ำนิดนึงนะพอดีอีนั่งอยู่ในครัวค่ะทุกคนอีไม่อยากจะยกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าขี้เกียจเก็บอะ ขี้เกียจเก็บไม่มาจากทำงานอีเหนื่อยมากอยากหาอะไรทานแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งพักผ่อนค่ะเพราะเดี๋ยว ช่วงช่วงเย็นก็เดี๋ยวจะต้องไปธุระกับเพื่อนอีกรอบหนึ่งอะนะคะก็เลยจะเอาอะไรที่มันง่ายๆค่ะ ก็เราจะทานนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าของเราจะเป็นยังไงบ้าง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้แบบอบค่ะ แบบอบ แข็งโป๊ะเลยแหละ อืม กรอบเลย ส่วนอันนี้จะเป็นจี่กับอะไรนะคะ จี่กับกระทะนะคะ อีว่าตัวจี่เนี้ยน่าน่าทานมากเลยค่ะทุกคน มา เดี๋ยวเรามา ชิมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นไง นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ทานข้าวบุงานะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ทำเองนะคะ ครั้งแรกเลยไปกินที่อ่าปายค่ะ ที่แม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็นี่คือครั้งที่สองที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยคือซื้อนะคะ ครั้งที่สองนี่ก็คือ ทำทานเองค่ะเดี๋ยวค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะยังไง ทุกคนคะ นี่คือแบบอบ ที่มันเป็นรัวค่ะทุกคนหืมโป่งนึงอันนี้กรอบก็อร่อยดีค่ะ มันก็จะมันนิ่มอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้ที่จี่กับกระทะนะคะ อีชอบแบบกรอบนี่อร่อยดี กินแบบมันๆเพลินเลยค่ะ อืม อืม ที่เราน้ำผึ้งมา ว่า จะทานกับน้ำผึ้งใช่ไหมทุกคนแต่ปรากฏว่า ไม่เปิดไม่ออกอะค่ะ ก็เลยต้องทานกับ นมข้นหวานอย่างเดียว แบบอบอร่อยค่ะทุกคน เหมือนกินกินข้าวพองอะ อืม มา อันนี้แบบจี่อุ่ยร้อน อืมค่ะ อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องแบบตรงดีกว่านะ จะได้มองเห็นหน้าอีว่าเอออีทานจริงๆนะคะ แป๊บนึงค่ะ โอเค เห็นชัดนะคะ อ้วน อันนี้คือแบบจี่กระทะ อันนี้คือแบบอบนะคะ พี่ชอบแบบไหน ไม่แตกต่าง สำหรับอีทไม่แตกต่าง แต่ ตัวอบนี่ค่ะทุกคน มันได้ตรงความกรอบข้างนอก อีทเลยชอบแบบอบ แต่อีทไม่รู้ว่า ถ้าเราเอาไป ถ้าเอาไปจี่กับไฟอะค่ะ ที่เขาทำ ที่เขาทำเหมือนเตาถ่านอะ คิดว่าน่าจะหอมมากเลยนะเนี่ย อืม สำหรับอีทนะ ที่ที่อบแล้วมันกรอบตรงนี้ค่ะ ทานเล่น ทานเล่นแบบไม่ใส่นมสดอร่อยกว่า ทานเล่นแบบนี้อร่อยค่ะ ไอ้ที่เหนียวเหนียวเนี้ย อันนี้คือแบบอบนะ อืม นมข้นหวานอร่อย อันนี้แบบจี่ไฟอะ ในกระทะเทฟลอน ไอ้เปิดทีวีไว้นะทุกคน ไอ้เป็นคนที่ขัดเสียงทีวีไม่ได้ จะลืมทุกครั้งว่าตัวเองจะอัดคลิปวิดีโอ เพราะยังไงขออภัยด้วยนะคะ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวค่อยมาพากกัน อืม แบบจี่กับกระทะเขาไม่เด่นอะ แบบ มือแล้วนะ แบบอบอร่อยกว่าค่ะ สำหรับอีทแบบอบอร่อยกว่า
ในปี สองพันยี่สิบหก นักโบราณคดีที่กำลังทำงานในทะเลทรายเนวาดา
อืม
ค้นพบทางผ่านสู่นครโบราณบนดาวอังคาร
โอเคก็
พวกเขาเรียกประตูบานนั้นว่าอาร์ค ยี่สิบ ปีต่อมา
ไหนๆก็อบแล้วอะค่ะ
เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกสร้าง
เดี๋ยวจะทานต่อให้เสร็จ เพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายอ่ะ อีกช่วงช่วงเย็นนะคะ อีกจะไม่อยู่ อีกจะไปเที่ยวงานฟู้ดแฟร์กับกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ที่สุราษฎร์เขามีงานฟู้ดแฟร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการทานอาหารเย็นอะไรเงี้ย แต่อีกจะทานมื้อนี้ให้อิ่มไปเลย ก็มื้อเย็นจะได้เบาๆนิดนึง เพราะช่วงนี้อึดอัดไม่ไหวแล้ว แบบว่า ไปกินแต่แบบอบ แบบนี้ไม่เด่น เดี๋ยวอยากจะเอาไปอบต่อค่ะทุกคน ก็ อืม โอเค อีท ฝากทุกคน ขอโทษค่ะ เต็มปาก โอเค ก็ เป็นครั้งที่สองในการทานข้าวอะไรนะคะ ข้าวบุกงานะคะ ครั้งแรกอีไปทานที่ที่ปายนะคะ ที่ตลาดถนนคนเดินที่ปายนะคะ ก็คืออร่อยมากตอนนั้นคือเขาทำมาครบรสเลย แต่เขาต้องราด อ๋อ เขามีน้ำตาลอ้อยด้วยทุกคน อีทลืม เดี๋ยวใส่น้ำตาลอ้อยลงไปด้วย ลืมตอนแรกว่าจะปิดคลิปละปิดไม่ได้เดี๋ยวไม่ครบสูตรของเขา อืม อุ้ยหก เลอะเทอะมุมมามซะดี อืม อร่อย อืม แต่น้ำตาลอ้อยเราอร่อยมาก อร่อยทุกคนไม่ผิดหวังเลยค่ะโอเค ก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ อีฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Eeds Channel ด้วยนะคะอีไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปทานให้หมดค่ะแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปอบอีกทีหนึ่งนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ